ข้าเมนนกหัตถลิงข้าไฟสลายร่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปีชยานมุนีเด้อโยมใส่เกล้าเท้าใส่หัว
มันเบรกบ่ได้ต้องถ่ายคลิปมันบินล่ะ
เอาใส่บาตรหน้านะโยมนะใส่บาตรหน้าจะจุปัจจัย ให้หลวงปู่นี้หลวงปู่เหลียว ซึ่งถือว่าเป็นพระที่มีอายุมาก
บรรยากาศทำบุญตักบาตรวันนี้ที่สิบเก้าธันวาคมหกเจ็ดนะครับ
แปดสิบกว่าปีญาติโยมวันนี้ให้หลวงปู่เหลียวปัญญาวุโธ เจ้าวัดวัดคงชัยเป็นประธานออกนำหน้าครูบาอาจารย์ เป็นประธานแทนหลวงพ่อพระครูสิรินำพาญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญเด้อ อยากจะร่วมทำบุญเป็นค่าเมนกหัสดีลิงค่าไฟสลายล่างพระเดชคุณหลวงพ่อเจริญพรใส่บาตรหน้าคือบาตรที่ นำออกเดินนั่นหน้าญาติโยมสิบบาทยี่สิบบาทไม่เป็นไร ญาติโยมไม่มีก็ไม่เป็นไรยกมือใส่เกล้าเท้าใส่หัวสาธุ มาทุกวันทุกวันญาติโยมบางคนก็ทำทุกวันทุกวัน เป็นปัจจัยเมื่อวานนี้ได้ เก้าพัน กว่าบาทวันนี้ ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลมีท่านนายกประเสริฐเพ็ญจันทร์เป็นต้นท่านนายกรุ่งโรจน์โฉมรักท่านประธาน สภาวัฒนธรรมอำเภอเลือมนาคุณพ่อจงสมิทธทองเถา ญาติโยมจากตำบลโคกกลางตำบล อำนาจมีบ้านยางค้าบ้านน้องหิ่ง จากบ้านกุดสิมโคกกลาง บ้าน ม่วงน้องแดงกะเลาญาติโยมทางพี่น้องทางบ้านบ่อชะเนงวันนี้ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยอนุโมทนาสาธุเด้อ ศีลทำให้สวยญาติโยมวันนี้ก่อนจะออกรับบิณฑบาตก่อนจากทำบุญตักบาตรเราก็สมาทานศีลโบราณท่านว่าศีลทำให้สวย ทานนั้นทำให้รวยภาวนาทำให้มีเกิดสติปัญญา นอกจากเรารับศีลสมาทานศีลทำทานแล้วก่อนจะทำทานเราก็มีการฟังธรรม เพื่อให้มีสติปัญญาเกิดขึ้นวันนี้หลวงพี่ คำประโคงประจันวิเชียรอนุตตโรตัว อนุตตโรแปลว่าดีเยี่ยมออกไม่ออกสีลังโลเกอนุตตรังวะสัน ศีลเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลก วันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกทุกคนทุกทุกท่านคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทุกคนที่มีใจบุญใจกุศล หมั่นทำบุญทำทาน อยากจะร่วมทำบุญ เป็นค่าเมนกขัสดิลิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เจริญพรใส่ทางบาทหน้านะโยมนะ จะเป็นสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทก็ใส่ลงใน บาทจตุปัจจัยด้านหน้านอกจากนั้นก็ถึงใส่สำหรับอาหารข้าวหวาน ของหวานที่เตรียมมาจะเป็นข้าวต้มข้าวนม สามเณรเดินตามหลัง ตามด้วยพ่อขาว แม่ขาวแม่ชี ปีนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับ เพื่อ มาปฏิบัติธรรม วันนี้วันที่สิบเก้า ญาติโยมก็เพิ่มขึ้นอนุโมทนาสาธุอาจารย์สิริวัลทองเถา ร่วมทำบุญกับ คณะสงฆ์อำเภอเลิมนาคเป็นค่าจตุปัจจัยหาทำนกเมียนนกหัสดีลิง สามพัน บาทค่าไฟสไลด์ลามเด็กคุณหลวงพ่อ สองพัน บาท ร่วม สร้างเป็นเจ้าภาพสร้างพญานาคในถ้ำสิรินาคาอีกห้าพันบาทเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วเป็นจตุปัจจัยหนึ่งหมื่นบาท
เจ้าบ่ลบข่อยแหน่พ่อใหญ่ย้อย บ่แล้วข้อยสิลบ ลบแหน่
อนุโมทนาสาธุอาจารย์
เจ้าก็ถือปืนมาเจ้าบ่ลบข่อยเฮ็ดจั่งใด
สุพันธ์
<coughs> จะลบข่อยเด้อมื้อหน้าเด้อ
จากจังหวัดเชียงรายร่วม
ปืนบ่ได้กินดอก
นี
ทำบุญงานปริวาสกรรมด้วยห้าพัน
่เว้าหยอกข่อยอีกแล้ว
บาท อาจารย์พระครูปริยัตินราธรเจ้าคณะอำเภอเลิมนาคทำบุญ
แม่นบ่ <laughs> บรรยากาศครับผม
สามพัน บาท หลวงพ่อพระครูสุธรรมสารกิจห้าร้อยบาทพระครูนิมิตธนานุรักษ์ ร่วมทำบุญค่าภัตตาหาร หนึ่งพัน บาทอาจารย์ไพศาลวัดเหล่าแก้วห้าร้อยบาทหลวงพ่อพระครูอินทาสารกิจ ร่วมทำบุญค่าภัตตาหาร หนึ่งพัน บาทวันนี้มาทำบุญใส่บาตรพวกไม่ออกในพระเจ้าพระสงฆ์เป็นใส่บาตรแท้ที่บุญหลายตัวแม่ขาวพวกเขา ไม่ใช่เฉพาะญาติโยมเท่านั้นพระเจ้าพระสงฆ์ท่าน เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองก็ทำให้ดูเป็นแบบเป็นแผนพวกไม่ออกทาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านว่าทานัง สักคัสสะ โสปานังเทติญาติโยมทานังสังคัสสะโสปานังทานนี้เป็นบันไดขั้นแรกที่จะนำเราขึ้นสู่สวรรค์ออกไม่ออก บ่ธรรมดาให้ทานออกออกเสียสละจตุปัจจัยทั้งวัตถุข้าวของบางคนถามว่าข้าวเป็นบุญหรือหรือว่าอะไรบุญ นักปราชญ์โบราณท่านบอกว่าไม่ใช่ข้าวเป็นบุญไม่ใช่จตุปัจจัยเป็นบุญแต่กิริยาอาการน้ำจิตน้ำใจภายในที่เราแสดงออกมานั้น ชื่อว่าเป็นบุญญาติโยมทานังสังคัสสะโสปานังทานนั้นเป็นบันไดขั้นแรก ในการที่จะก้าวขึ้นสวรรค์ทานังปาเสยมุตตมังทานเป็นเสบียงอันประเสริฐ เป็นเสบียงอันดีที่สุดออกไม่ออก ถ้าจะไป สวรรค์จะดีจะบรรลุโสดาสกทาคาอนาคา มีก็ดีทานนั้นสำคัญเป็นบันไดก้าวแรกใน มหาเวสสันดรก็ดีพระเจ้าสิทธัตถะท่านถือว่าทานเป็นปฐมฤกษ์ เรียกว่าทานบารมีบารมีสิทธัตถะ ก็ปรารภเรื่องทานเป็นบันไดขั้นแรก วันนี้อนุโมทนาบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีเจ้าคณะอำเภอลือนาเจ้าคณะตำบลเชียงใหญ่เจ้าคณะตำบล พันเหลาเจ้าคณะตำบลโคกกลาง ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาวัดบัดดงบังกับมาตัวไหนว่า มาอีกว่ามันจะต้องบัง อ๋อ มาแจกดีเด้อมาพิษเด้อมาเด้อ ใส่บริการดีบ้านแจกดีแฮะ ญาติโยมเด้อหลังจาก ทำบุญตักบาตรเสร็จอย่าลืมมารับปฏิทินเด้อ เจ้าบ้านบ้านดงบังคนที่แจกดีวันนี้ อ่างานคนแจกดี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  มาถวายครูบาอาจารย์ได้ที่ง้อ ง้อเอาไปที่ถวายเจ้าคณะอำเภอปอเราปอ
โอ้ ตรงนี้คือแดดอะ <laughs> แดดแรงมากเลยวันนี้
อนุโมทนาสาธุคนคนที่ไปทำบุญตักบาตรก็ดีเลยบอกไม่ออก วันที่ยี่สิบทางอุทยานดงสิงก็จะมีการเข้าปริวาสกรรมอีกเช่นเดียวกัน อนุโมทนาบุญกับอาจารย์พระครูปริยัติวีรพรอาจารย์พระครูสุธรรมสารกิจ อาจารย์พระครูนิพนานุรักษ์ พนารักษ์เจ้าอาวาสวัดเขา ที่เดินทางมาร่วมทำบุญ ตักบาตรในวันนี้และนี่ก็ร่วมทำบุญเรื่องบ้านบ้านอาจารย์หลวงพ่อพระครูนิพนารักษ์ อนุโมทนาสาธุเด้อครูบาอาจารย์วันนี้นอกจากญาติโยมแล้วก็เจ้าพระสงฆ์ก็ทำเป็นแบบเป็นแผน อันนี้ทาง คารวะญาติโยมมีท่านนายกประเสริฐเป็นแทนเป็นประธานนำหมู่คณะพี่น้องผู้ใจบุญ
เอ้ายังบ่สุดอีกวะ
ร่วมทำบุญตักบาตร
โอ้เลขาคือไปยืนไกลแท้เนาะบัด
โสมรัก
เป็นเลขาบ่น้อยเนาะ
นายกเทศบาลตำบลเปือยมาผู้มือในด้านนายก ยังรอแค่เอก ทางสำนักงานปลัดคุณโยมปัญญาพรทองเสริมมาจากฝ่าย กับทางกองการศึกษาโยกสุข อนุโมทนาสาธุเด้อ ใจไทยมีกับท่านน้องแม่สมปองอุดมสาร คุณแม่ คำสารคุณญาติโยมทุกๆคนคณะฝ่ายเนรมิตอำนวยความสะดวกเข้ามาปฏิบัติหน้าที่มีแก้วแม่อาจารย์ต่อ
ว่ามาว่ามาชีวิตเอาไงแค่บ้านมา
อาจารย์ต่อมาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยอนุโมทนาสาธุ วันที่ห้า เอาดอกไม้หน้าเคารพมาถวาย เรียกว่าข้ามแพร่ อาจารย์ที่พ่อจะมาถวาย ญาติโยมจะเริ่มเอา
ไม่คือยางสาดเลยไหม
ว้าย
<laughs>
นรงค์
เบิ่ง ย่างให้ดีเด้อเนี่ย <laughs>
ของตัวมา
บรรยากาศครับผม
มีเพี้ยนนะ มีเพี้ยนหอมนะ อ่าเมื่อวาน เข้าเอาตัวตัวฝักยาว แต่ว่าไงทางหลวงพ่อมันต่ำถวายครูบาอาจารย์ออกไม่ออก อ่าทั้งถั่วทั้งแตงกวา อ่าเอามาถวายเข้าโรงวัวโมนาสาธุ ญาติโยมเด้อโมทนาบุญคุณแม่ประคองอุดมกันมาใส่บาตรทุกมื้อทุกมื้อสุขภาพแข็งแรงสุขสุขตนจุ่มทรงเด้อโยมแม่ อ่าบางอันก็พาลูกพาหลานมาทำบุญตักบาตรด้วยอนุโมทนาสาธุนี่ละเอาไป อ่าคนละแผ่นคนละแผ่นเด้อนั่นล่ะนั่นล่ะคนแก่ อ่าเจ้าวัดวัดหนองฟังมาแจกเลยที่นี่ตัวมือตัวมือชอบมาก อ่าพี่น้องทางน้องน้องหอก็ดีดังช้างก็ดีโคกกลางสุขสินม่วงหนองแดงกะเรา อ่าทางเจ้าวัดวัดเหล่าแก้ว อ่าพี่น้องทางบ่อชะเน อ่าพี่น้องทาง น้องหิ่งน้องไผ่ พี่น้องทางบ้านม่านนะผู้ใดอยากจะประสงค์อยากจะร่วมทำบุญก็เจริญพรที่ กองอำนวยการ หลายฝ่ายตัวญาติโยมเดินทางมาก มา ทำบุญด้วยอนุโมทนาสาธุอนุโมทนากับ